สวัสดีครับ พบกับข่าวสารฟุตบอลเจลีกกับ คิง แชลแนล ครับ ชนาธิป สรงกระสินธ์มีชื่อสำรอง ฟรอนตาเล่เปิดบ้านชนะคาชิว่าเรย์โซล 2-0 บทสรุปทีมชนาธิป คาวาซากิฟรอนตาเล่พบคาชิว่าเรย์โซล คาวาซากิฟรอนตาเล่ต้นสังกัดญี่ปุ่นของชนาธิป สรงกระสินธ์ เพลย์เมคเกอร์ทีมชาติไทย เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมแกร่งคาชิว่าเรย์โซล ในศึกฟุตบอลเจลีก ฤดูกาล 2023 ที่สนามโทโดโรกิสเตเดียม วันอาทิตย์ที่ 28 เวลา 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ปรากฏว่าโทรุ โอนิกิ กุนซือชาวญี่ปุ่น เซอร์ไพรส์ใส่ชื่อชนาธิป สรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทยของเรากลับสู่ม้านั่งสำรองอีกครั้ง รอเป็นทีเด็ดในครึ่งเวลาหลัง ผลปรากฏว่า ครึ่งแรก คาวาซากิฟรอนตาเล่นำคาชิว่าเรย์โซลอยู่ 2-0 โดยฟรอนตาเล่ได้ประตูนำจากยูโคโบยาชิในนาทีที่ 21 และเคียวเฮโนบุริซาโตะในนาทีที่ 45+2 เข้าสู่ครึ่งหลัง เป็นฝั่งเจ้าถิ่นฟรอนตาเล่ที่ครองเกมบุกใส่อย่างต่อเนื่อง แต่ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้ จบเกม คาวาซากิฟรอนตาเล่อัดเอาชนะคาชิว่าเรย์โซลไปด้วยสกอร์ 2-0 โดยเกมนี้ชนาธิปไม่ได้รับโอกาสจากโทรุโอนิกิเลยแม้แต่วินาทีเดียว สำหรับโปรแกรมนัดต่อไป ชนาธิป สรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทย ลุ้นลงสนามอีกครั้งให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ บุกเยือนถิ่นวิสเซลโกเบ ดวลกองกลางระดับโลกอย่างอินเนสตาในวันที่ 3 มิถุนา 2566 นี้ และทุกคน FC นะครับ ฝากส่งกำลังใจช่วยเจด้วยนะครับ ต้องลุ้นหนักมากนะครับ ในการลงเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองในแต่ละแมตช์นะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ King Channel หน่อยนะครับ หรือว่า FC มีความคิดเห็นอย่างไรในเกมแมตช์นี้ ก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยครับ